อ่า ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจอแค่คุณครูคนเดียวก่อน จุดที่หนึ่งจุด เจ้าแม่กวนอิมอ่าจุดที่หนึ่งเวลาเราออกไปนำเสนอหน้าชั้นนะคะพระอาจารย์ก็จะถามว่ากลุ่มเราใครเป็นวิทยากรแนะนำก็บอกชื่อไปว่าอาจารย์ดรยโสธาราค่ะอ่าแล้วหนูไปเห็นอะไรมาบ้างอ่าจุดหนึ่งเราก็บอกเลยจุดที่หนึ่งเราไปหาเจ้าแม่กวนอิมอ่าโอเค เราไปหาเจ้าแม่กวนอิมจุดที่หนึ่งเจ้าแม่กวนอิมนะคะเจ้าแม่กวนอิมเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตากรุณา อ่าจดไว้เจ้าแม่กวนอิมมี เจ้าแม่กวนอิมเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและกรุณาเขียนต้องอ่านออกด้วยนะเดี๋ยวไปหน้าชั้นอ่านลายมือตัวเองไม่ออกนะโดนแน่เลยนะฮะแล้วเวลาเรายื่นให้เพื่อนเพื่อนอ่านไม่ออกนี่ก็ไม่รู้เรื่องนะนะคะอ่าเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตากรุณาเจ้าแม่กวนอิมของเรามีสององค์นะคะองค์แรกนี้คือปางประทานพรสีทององค์ที่สองเป็นสีฟ้านะคะก็คือปาง เทศนาธรรมนะคะอันนี้จะเป็นคัมภีร์นะคะอันนี้เป็นคัมภีร์นะอ่าอันนี้เป็นปางโปรดนะเหมือนท่านออกไป อ่าเผยแผ่ธรรมแล้วก็เทศนาธรรมนะคะ สัญลักษณ์ขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตากรุณาดังนั้นบุคคลที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมจะต้องมีอะไรคะต้องมีความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์และ ต่อตนเองเหมือนกันโดยเฉพาะบุคคลที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมนี้โดยส่วนมากแล้วจะไม่ทานเนื้อสัตว์นั่นเองนะจะไม่ทานเนื้อสัตว์และก็จะทานเจ นั่นเองนะคะโอเค แล้วต่อมาคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมต้องมีคุณธรรมอย่างไรคะต้องมีความกตัญญูกตเวทีดังนั้นอาจะได้รับการโปรดจากเจ้าแม่นะคะดังนั้นคนที่นับถือเจ้าแม่นะคะก็จะต้องเป็นคนที่ ต้องมีความกตัญญูกตเวทีด้วยนะคะเจ้าแม่กวนอิมเป็นอะไรคะเป็นบุคลากรหนึ่งที่มีความสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่เป็นแบบมหายานนะคะถ้าเขาบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นใครเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่ศาสนาพุทธเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่พุทธศาสนาไม่ใช่เลยนะคะเจ้าแม่กวนอิมนะคะเป็นบุคลากรหนึ่งในพระพุทธศาสนาแต่อยู่ในฝ่ายมหายานนั่นเองนะคะเราจะสังเกตได้ตรงไหนว่าเจ้าแม่กวนอิมนับถือพุทธศาสนาคะ บนพระเศียรหรือเรียกว่าศิราภรณ์นะคะบนพระเศียรหรือเรียกว่าศิราภรณ์นะเราจะเห็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่บนหัวเจ้าแม่กวนอิมทั้งองค์นู้นก็จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่บนศีรษะพระแม่กวนอิมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปพระพุทธเจ้าอยู่บนศีรษะนะของเจ้าแม่ดังนั้น นะคะเจ้าแม่กวนอิมจึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการเชิดชูบูชาพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวนะคะจะไม่เชิดชูบูชาองค์อื่นเลยนะคะท่านจะให้ความเคารพให้ความนอบน้อมให้ความสักการะพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเจ้าแม่กวนอิมจึงถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์เพียงพระองค์เดียวที่มีการสวมรัตนมาลาเป็นรูปพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าองค์นี้ชื่อใครคะชื่อองค์อมิตาภะนั่นเองนะคะเวลาคนจีนสวดเห็นไหมอมิตาพุทธอมิตาพุทธอมิตาพุทธก็มาจากพระพุทธเจ้าองค์นี้ว่าอมิตาภะอมิตาภะอมิตาภะโอเคนะเข้าใจตรงกันจุดที่หนึ่งผ่านไปแล้วเรามาจุดที่สองกัน